เสียดายที่เมื่อคืนน่ะไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่ามันคือเราทั้งหนึ่งทั้งกลัวตกใจ
นี่แหละชีวิต อันนี้ทางขนาดนี้เก๋งมาไม่ได้นะครับ
คือหลงแล้วก็หลงอีกหลงหลงซ้ำหลงซาก
มันต้องมีแยกขวาป่ะฮะ มันเห็นมีมีเส้นหนึ่งขวา แต่เรามาซ้ายมันเจอก้อนหินก้อนใหญ่ๆเลย
ประชาชนคนทั่วไปเขาก็คงไม่เข้ามากันหรอกมันมันลำบากน่ากลัวมาก กลับรถกลับรถ
นั่นไง เมื่อกี้รถไถน่าจะไถหน่อย
อุปสรรคคือแบบทดสอบของชีวิต เมื่อชีวิตคนเราต้องพบปัญหาหรืออุปสรรค
แล้วพ่อไปอย่างนี้ผมว่า
หลายครั้งอาจจะทำให้เรารู้สึกท้อแท้และหมดกำลังใจ นั่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เชื่อเถอะค่ะว่า อุปสรรคล้วนเป็นยาขมที่ล้วนไม่มีใครอยากลิ้มลอง แต่ขึ้นชื่อว่ายาขม ส่วนใหญ่มักเป็นยาดีเสมอ ยิ่งบทเรียนยากขึ้นเท่าไหร่ ถ้าเราผ่านมันไปได้ เราก็จะยิ่งเก่งและแกร่งขึ้นเท่านั้น
ฮีเตอร์มันขึ้นครับต้องจอดรอแป๊บหนึ่งให้มันเย็นก่อนเมื่อกี้ก็ลืมของย้อนกลับมาเอาของโทรศัพท์วิ่งไปประมาณสองกิโลแล้ว ระหว่างรอก็ดูวิวทิวทัศน์ไปก่อนครับ นี่ นี่ครับจอดอีกแล้วนะความร้อนขึ้นนี่ได้คุณลุงคุณลุงบอกจอดรอนี่ก่อนคุณลุงคนนี้ใจดีฮะเดี๋ยวให้น้ำไปเติมอีกในตุ่มต้องจอดรอแป๊บนึง
ลูก พี่เขยนี่ก็ดีไม่โกรธ ตอนหลังกลับไปเยี่ยมอีก แกอยู่ชลบุรี แกหัวเราะเลย บอกอย่างนี้
เกิดปัญหาใหญ่แล้วครับผม ท่อน้ำมันแตกเห็นไหมครับเห็นรอยแยกไหมนี่ครับรอยแยก นี่ตรงนี้ เห็นไหมครับนู่น ฉีกเลยครับนู่น เติมน้ำเท่าไหร่ก็รั่วออกหมด ปัญหาตรงนี้คือรอติดต่อช่างอยู่ครับ ทางนี้ออฟโรดด้วย ไม่กล้าขับไปเพราะขับไปนี่ โอกาสน็อกกลางทางนี่สูงมาก เราไม่เสี่ยงนะเพราะว่า ท่อมันแตกมันฉีก อันนี้ก็ลอง ติดต่อ หาช่างอยู่ว่าจะจะทำยังไง จะลากรถหรือจะให้ช่างขับรถมาเอาอะไรมาเปลี่ยน คงต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงกว่าจะมาถึงเพราะเส้นทาง มันเป็นออฟโรดเหลือเกิน ก็ดู รถผมเละเลยเห็นไหม เดี๋ยว ขอติดต่อช่าง รอรอรอคำตอบอยู่ครับ ป้าเดินมาจาก เอ่อ บี เอ็ม Camp ระยะทางสอง สองกิโลกว่า ด้วยความเป็นห่วงเดินมาหา โอ้โห สุดยอด
กลัวลำบากจ้ะ <laughs>
ขอบคุณมาก กลัวลำบาก ดู
คนไม่ใช่คนในพื้นที่ไงจ้ะ ก็เลยเป็นห่วง
อืม ใช่เนี่ยนะโหต้องขอบคุณป้ามากเลยเนี่ย
กลัวจะ จ้ะ
เนี่ยเขานั่งรอเป็นเพื่อนด้วยเนี่ย
แล้วก็บังคับให้กลับไปนอนด้วยอีกคืนหนึ่ง
อ่าบังคับไม่เลยตั้งคืนเนี้ยยังไงก็ต้องไปนอนที่นู่น ถ้ารถอ่าซ่อมเสร็จเร็ว ก็อาจจะได้ได้ออกไป แต่ถ้าเย็นก็คงนอนนี่
จ้ะ
อีกคืนนึง เนาะ
จ้ะ
โอ้ป้าก็บอก
<chuckles>
ต้อนรับอยู่แล้วป้า
ถ้าออกไปก็ลำบาก ออกไปกว่าจะไปถึงลำบากทางมันอันตรายจ้ะ
อืมเห็นไหม
ค่ำแล้วสัตว์ป่ามัน
สัตว์ป่าด้วยมีช้างด้วย
ออกจ้ะ
เดินมานะเดิน
ป้าบอกมีช้างด้วยสองร้อยเชือก
เดินเท้ามาน่ะ
โอ้โห สุดยอด ขอบคุณมากป้า
จ้ะ <chuckles>
นี่พี่นั่งอยู่ข้างๆไม่เป็นไรกำลังใจ
ระหว่างที่รอช่างเอาอะไหล่มาเปลี่ยนให้ หิวข้าวณบัดนี้เวลาบ่ายสองแล้ว พี่สาวกินกับหนูไหม
ไม่จ้ะ เอาเลยตามสบายกินมาแล้ว อิ่มแต่มาแล้ว
อืมเป็นไงครับ พลิกแล้ว
พี่สาวไม่กินด้วยกันจริงๆหรอ เดี๋ยว
กินยั่วดีกว่า
อย่าไปไหนไม่ได้คือมัน
สงสัยคืนนึงต้องนอนนี่
มันมันเสียค่ะ
ถ้านอน
ก็เลยก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะมาถึงกี่โมงแล้วเราจะเสร็จกี่โมงถ้าออกไม่ได้อ่ะใช่ตอนนี้เขากำลังเดินทางอยู่ไปซื้อของแล้ว
จะให้นอน
แต่ติดต่อกันได้แล้วเนาะค่ะติดต่อกันได้แล้วเนาะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะกำนันเขาเขาประสานให้แล้วค่ะ
ห่วงอยู่ค่ะเพราะเพราะเมื่อกี้นี้คนงานเห็นแกเดินมาหาแต่ว่าแกบอกว่าแกเดินมาถึงไอ้ตรงป่าปาล์มอ่ะแกไม่มีมอเตอร์ไซค์มั้ง
เจอกันแล้วค่ะเจอกันแล้วค่ะ
เจอกันแล้วเนาะโอ
ค่ะ
ครับ
เคจะกลับเข้าไปนอนในแคมป์ก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
ยังไม่ทราบค่ะ แต่ว่าเผื่อไว้ว่าถ้าเสร็จถ้าเสร็จเย็นอย่างเช่นหลังจากห้าโมงอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ค่ะ
ไม่น่าจะกล้าออกอะค่ะกลัวเป็นแบบเมื่อคืน
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะเพราะอันนี้ก็บ่ายสองกว่าๆแล้วเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ ช่างไม่ถึงเลยค่ะ
ช่างมาแล้วครับโอ้โหพระเหมือนเหมือนพระมาโปรด
โอ้โห ไม่เคยเข้ามาลึกถึงขนาดนี้สักที
<laughs>
คนละโซน
อ่าพี่มาจากไหนนะครับ
ครบุรีครับทีมงานครบุรีรถยกครับ
อ๋อครับพี่ชื่ออะไรครับ
ช่างรวยครับ
ช่างรวยนี่แหละครับ
โอเค ช่างกล้า
ช่างกล้าช่างกล้าเนอะ
ครับครับช่างกล้า
คนนี้ช่างกล้าใครใครมีปัญหาเรื่องรถ
ครับ
มา
มีทุกอย่างครับสไลด์ยกเคนมีครับ
อืม
สไลด์ก็มีครับติดต่อได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเก้า เก้าสี่ห้าศูนย์สามหกเจ็ด
ครับผม
อีกเบอร์ครับ
อ่าอีกเบอร์หนึ่ง
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สองหนึ่งศูนย์
อ๋อดูโพยด้วย
เจ็ดห้าสี่สอง
โอเคอย่าลืมนะครับไปอุดหนุนถ้าใครมีปัญหาเรื่องรถจะมาที่นี่
ครับ
อ่าถ้าทีมตานะครับ
ครับ
ไม่ต้องเลยครับไม่ใช่ช่างอย่างเดียวนะครับเป็นอาสากู้ภัยด้วยโอ้สุดยอด
ครับ
นู่นดูรถนะครับ
บริการ
อันนี้เป็นรถกู้ภัยเหมือนกันเป็นรถยกด้วยอ๋อหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่ง
รถมีรถยกครับ ครับหกสามหนึ่งครับ ตัวนี้ครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
อ่านี่นี่ครับ
อืม
มาที่นี่มีปัญหาอะไรโทรได้ ยกเว้นเรื่องตังค์
อันนี้ก็เป็นของติดรถมาเลยครับเนี่ยดูนะ อาจจะไม่เปลี่ยน คนละฝั่งก็ คนละตัวกัน ครับ เพราะไอ้นั่นคลิปใส่ไปยัง คลิปมันอยู่ไหนล่ะ เอาผมถอดตัดตะกี้เหนียว นี่คลิปหลักมี นี่
น้ำครับ ชั่วคราว พาไปต่อได้
รอร้านอะไรเปิดเปลี่ยนสายยาง
นะฮะ
รอร้านอะไรเปิดเปลี่ยนสายยาง
เปลี่ยนสายยางนะครับ
ระบบสายยาง
ขณะนี้เวลา ห้าโมงยี่สิบนาที เพื่อไม่ให้เป็นการเสียน้ำใจ เราย้อนกลับมาที่ บี เอ็ม Camping ตามคำชักชวนของพี่สาวและพี่เปิ้ล ด้วยเกรงว่าหากเดินทางกลับออกไปในเวลานี้จะเสี่ยงอันตราย ให้กลับมาค้างคืนที่นี่อีกสักคืน ขนของกางเต็นท์ท่ามกลางสายฝนอีกเช่นเคยค่ะ
บรรยากาศยามเย็นครับ เราได้กลับมานอนที่นี่อีกครั้งหลังจากได้ประสบภัยท่อหม้อน้ำแตกเพิ่งได้เปลี่ยนมาใช้ได้ ชั่วคราวนะครับวันนี้ ต้องนอนที่นี่ก่อนเพราะว่าถ้าออกไปมันจะมืดกลัวมีปัญหาอีกมาดูความงามของยอดเขาฟูจิ ครบุรีกันครับ ฝนตกหนักเลย
หลังจากที่สายฝนพรำลงมาแทบทั้งคืน วิวที่หน้าเต็นท์ในเช้าวันนี้ ฟูจิซังตรงหน้าดูเหมือนสำแดงโชว์ความงามด้วยริ้วหมอกที่ลอยละล่อง ไหลลอดผ่านยอดเขาอยู่เหนือลำน้ำมูล ความงดงามของธรรมชาติที่เขื่อนมูลบนนี้ได้บรรเลงไปเรื่อยๆด้วยท่วงทำนองของความสดชื่น สงบสบายตา ท่ามกลางวิถีของชาวบ้านในละแวกนั้น คนเมืองอย่างเราๆทำได้เพียงอิจฉาคนที่นี่ ที่ได้มีโอกาส สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ในทุกๆวัน วันนี้รีบเก็บเต็นท์และบอกลาพี่สาวหรือป้าสาวอย่างจริงจังกว่าเมื่อวาน เพราะต้องรีบนำรถออกไปที่อู่ เพื่อไปเปลี่ยนอะไหล่ ตามที่ได้นัดแนะกับพี่ช่างรวยเอาไว้ สภาพเส้นทางหลังจากผ่านพ้นสถานการณ์ที่สายฝนโปรยลงมาแทบทั้งคืนนั้น ถนนในหลายช่วงได้เปลี่ยนสภาพเป็นแอ่งโคลนและดินเลน ส่งผลให้การขับขี่รถยากลำบากขึ้นมาก ต้องใช้เวลาพอสมควรค่ะ ระหว่างทางขณะที่กำลังออกไป เจอรถชาวบ้านติดหล่มถึงสองคัน ดูเหมือนว่ารถแทรกเตอร์และชาวบ้านที่นี่ จะคุ้นชินกับการต้องคอยช่วยเหลือรถที่ประสบปัญหากับทางบนเส้นทางสภาพแบบนี้ เป็นความเกื้อกูลต่อกันของเพื่อนร่วมโลก และต้องขอขอบคุณกำนันของตำบลจระเข้หิน ที่ดูแลผู้มาเยือนและให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ การได้เรียนรู้จากเหตุการณ์เมื่อวานนั้น สอนให้เรารู้ว่าแม้ในถิ่นที่ทุรกันดารยากลำบากขนาดนี้ แต่กลับยังมีชาวบ้านในท้องที่ต่างก็ดำเนินชีวิตแบบใจดีต่อกันได้อย่างปกติสุข วิวทางขวามือของกระจกรถเราคือวิวทะเลสาบเขื่อนลำแชะ ลำแชะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของอำเภอครบุรี และเป็นสาขาหนึ่งของลำน้ำมูล ที่นี่มีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ทำกันอย่างเพลิดเพลิน ไม่ว่าจะเป็นตกปลา ล่องแพลัดเลาะไปตามลำน้ำ เพื่อชมวิวทิวทัศน์ได้อย่างใกล้ชิด และชาวบ้านที่นี่ยังนิยมเลี้ยงปลาในกระชังเป็นอาชีพอีกด้วย
ไปไป
ข้างหน้าตุ๊บอะค่ะ ที่สุดถนนมันจะเป็นหอนาฬิกา ทางขวาทางขวามือเป็นร้านเม่งเสงค่ะ
ครับ
พี่รวยพี่รวยมีชื่ออู่ไหม คือเราต้องใช้ปักหมุดไปที่แผนที่เราไปไม่เป็น
ถึงถนนใหญ่วิ่งตามธนาทางมาเลยครับที่เขาเมืองนะครับ มันจะมีปั๊มน้ำมันนะครับมันจะมีเต็นท์รถอยู่ขวามือครับแล้ว
ค่ะค่ะ อ๋อ อันนี้คืออู่ของพี่ช่างรวย นี่คืออู่อาทิวัฒน์มาถึงที่เลย ข้างหน้ารถเรานี่คือรถของพี่รวย
ครับมาถึงอู่แล้ว มาตรวจอาการก่อน อันนี้คาดว่าจะใช้เวลา
รอก่อนก็ได้ค่ะพี่
นานเท่าไหร่ครับ
ไม่เกินชั่วโมงครับ นั่นน่ะคือคือเข้าตลาด
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ไปครับ
นี่ครับคือคือร้านก๋วยเตี๋ยวครัว บ้านแม่ก๋วยเตี๋ยวโกเด้งลาบก้อยต้มแซ่บ
พริกป่นดีงามมากโอ้
หมู
นี่อันนี้หมูใช่ไหม
หมูครับหมู
โอ้ยดูสิคะท่านผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวโกเด้งน้ำตกหมู หน้าตาดีมากๆค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านๆที่ครบุรี เยี่ยมไหมไหนดูสิ มันเป็นยังไง
รสชาติใช้ได้
ก็เขาเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูโกเด้งไง
อืมใช้ได้
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อโกเด้ง เราเป็นสายเนื้อ เนื้อน้ำตกด้วยนะเอากะปิมาวางไว้ให้ด้วย เมื่อกี้ สงสัยว่าเอ๊ะทำไมจานผัก ดูอลังการงานสร้างจังเลยแล้วก็มีลูกโดด ใส่ถ้วยมาสวยงามเรียบร้อยแบบ น่ารักอ่ะ อันนี้เสร็จแล้วกะปิก็ตามมาค่ะเมื่อกี้สอบถามบอกว่าวิธีการกินกินอย่างนี้เอาลูกโดดที่ให้มานี่นะคะ แล้วก็จิ้มลงไป เป็นวัฒนธรรมการกินของที่นี่ แบบนี้
ต้องกินก๋วยเตี๋ยวคู่ไปด้วยป่ะ
อืมมันจี๊ดจ๊าดจริงๆเออมันอร่อยเฉย อร่อยเฉย
จิ้มมากินจิ้มมากิน
ลองดู อืม
ลองดูสิ
ไม่น่าเชื่อ อร่อยเฉย เป็นการค้นพบทาง โลกอันยิ่งใหญ่
โอ้ยแซ่บ อร่อยจริงๆครับ ได้มาลองแล้วใครที่แวะมาเที่ยวที่นี่นะครับแวะมาได้เลยครับร้านนี้ไม่แพงด้วยเยอะด้วยอร่อยด้วย เชิญนะครับ เราจะไปต่อกันที่สะพานไม้ร้อยปีนะครับ
อันซีนครบุรีอีกหนึ่งจุดที่ห้ามพลาดเลยนะคะสะพานไม้ร้อยปีที่บ้านโคกกระชายค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีชนบทชื่อดังสะพานไม้ที่ทอดตัวผ่านทุ่งนาข้าวสีเขียวขจียาวกว่าหนึ่งกิโลเมตรสะท้อนถึงวิถีชีวิตชุมชนแบบดั้งเดิมสะพานนี้ก่อสร้างขึ้นเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้สัญจรไปมาและเพื่อขนย้ายผลผลิตทางการเกษตรชาวบ้านและชุมชนที่นี่ช่วยกันดูแลรักษาและอนุรักษ์ไว้ให้คงสภาพเดิมอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ที่นี่ยังเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่สวยงามมากอีกเช่นกันค่ะ เดี๋ยวไปเราไปสัมภาษณ์ไปถามคุณยายดีกว่า มีคุณยายน่ารักน่ารักสองคนมานั่งซุ่มยกยออยู่ตรงนี้ มาแล้วกล้องที่ใช้งานได้ คุณยายขาสะพานนี้มันยาวกี่กิโลอะคะ คุณยายอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่ง
อยู่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้เหรอคะ อ๋อ
มันนานจังทีแล้วสะพานนี่นะเขามาซ่อมแซมใหม่
ค่ะ
รักเดิมมันแท้ๆก็สูงเวินน่ะ
เหรอคะอ๋อ
ที่นี่มันก็หลายปีต่อหลายปีเขามันก็เลยนั่น
นี่อันนี้แล้วชาวบ้านเขาใช้เดินจริง ๆ หรือเปล่าคะ
เดิน
อ๋อ
เดินขำหวยก่อนมีสะพานเรียกขำไปฝั่ง
อ๋อ คุณยายบอกว่าสะพานเนี้ยเป็นสะพานที่ซ่อมแซมใหม่ สะพานอันเก่าเนี่ยมันเป็นเสาไม้ไม่ได้เป็นเสาปูนแบบนี้ค่ะ คุณยายบอกว่ามันนาน สร้างตั้งแต่ยายยังไม่เกิดเลย ก่อนกลับบ้านมาถึงครบุรีทั้งทีเราไม่พลาด ที่จะพาไปปิดทริปกันที่ผาสามเกลอ
ขับต่อไปอีกแปดกิโลเมตร
เข้าสู่ถนนออฟโรดอีกแล้วครับ ว่าพิชิตนี่ลุยจริงๆ
ยังไม่เข็ดจ้า พาลุงพิชิตไปออฟโรดอีกแล้ว
ยอดยอดยอด ยอด โอ้โหโอ้โห เป็นไงบ้างครับ คุณจุ๊บขับรถมาที่นี่
สามวันนี้ออฟโรดตลอดเลยค่ะ ชีวิตออฟโรดมาก แต่ก็ต้องมาเพื่อผู้ชมทุกท่าน จุดชมวิวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ หน้าผาที่เป็นก้อนหินขนาดใหญ่ มีลักษณะเป็นแหลม ยื่นออกไปจากตัวผา เป็นจุดที่ใครก็ต้องเก็บภาพนี้ไว้เป็นที่ระลึกอย่างแน่นอน ผาหลักของผาสามเกลอตรงนี้คือผาตรีเพชร ชะง่อนจะยื่นออกไปสวยๆหน่อย แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่นักท่องเที่ยวที่หลงใหลในการถ่ายภาพ และต้องการสัมผัสกับธรรมชาติดิบๆไม่ควรพลาด ผาแม่ปลอดหรือผาสามเกลอ ตั้งตระหง่านอยู่บนภูสูง บนยอดเขามะค่า เขตรอยต่อระหว่างพื้นที่ตำบลบ้านใหม่และตำบลโคกกระชาย อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าครบุรี ประกอบด้วยผาย่อยๆหลายผา เช่น ผาชมจันทร์ตะวันขึ้น ผาลัดเลาะ ผาตรีเพชร ผาตานะ และผาส้มแป้นค่ะ บนยอดเขาแห่งนี้ สามารถมองเห็นยอดเขาที่ใกล้เคียงกันอีกสองยอด ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ ผาสามเกลอ ผาส้มแป้น จุดนี้คือผาส้มแป้นค่ะ เป็นหนึ่งผาในผาสามเกลอของจุดชมวิวบริเวณนี้ วิวแลนด์สเคปด้านล่างสามารถชมเขื่อนลำแชะ และทิวเขาสลับซับซ้อนของอุทยานแห่งชาติทับลานได้อย่างชัดเจนสวยงาม มีวิวของวิถีชีวิตการเกษตรและการทำประมงของชาวบ้านในพื้นที่โดยรอบเขื่อน มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ทั้งยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมา เงียบสงบและมีอากาศบริสุทธิ์ที่เป็นแหล่งโอโซนชั้นเยี่ยม ผู้คนไม่พลุกพล่าน เนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เส้นทางเข้าถึง ถึงแล้วนะคะ ผาแม่ปลอด เอาไปลง YouTube ค่ะ ระหว่างเลาะลงมาจากผาสามเกลอ
บายบายหน่อย
ชาวบ้านที่นี่แลดูคุ้นชินกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่เป็นอย่างดี พวกเราต่างโบกมือลาซึ่งกันและกันด้วยใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้ม
เพื่อนระหว่างข้างทาง
เออ น่ารัก ชาวบ้านเนี่ยเราผ่านไปทุกที่ก็น่ารักทุกที่เลย แค่นี้ก็ได้กำไรแล้ว
ก็มาอย่างนี้เราก็ต้องตอบแทน
ปิดทริปกันด้วยซีเนอรี่เดิม เฉกเช่นเดียวกับตอนเปิดทริปนะคะ นั่นคือวิวสวยๆของเส้นทางมอเตอร์เวย์ลอยฟ้าสายนี้ พบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ